มาแล้วครับฟุตบอลที่แฟนคลับสโมสรเมืองทองรอคอยที่จะได้เข้าชมได้เข้าเชียร์กันแบบติดขอบสนามนะครับสำหรับฟุตบอล Special Olympic Thailand Charity Football Match 2025 ที่จะแข่งขันกันในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมระหว่างสโมสร Muangthong United พบกับ พีที ประจวบ FC ครับ
งานแถลงข่าว Special Olympics Thailand Charity Football Match 2025 นะครับ
หลังจากแฟนคลับเมืองทองหลายต่อหลายคนรอคอยที่จะได้ชมฟอร์มการเล่นของขุนพลกิเลนผยองเจนใหม่นะครับภายใต้การทำทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์นะฮะ วันนี้นะครับคุณผู้ชมณสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดแถลงข่าวความพร้อมของฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างสโมสร Muangthong United กับทีม พีที ประจวบ FC นั่นเองนะฮะซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับจากบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับแม่พี่ๆสื่อมวลชนก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ให้กับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนัดนี้นะฮะเผื่อวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับแฟนคลับทั้งสโมสร Muangthong United และ พีที ประจวบจะเข้ามาให้กำลังใจกันแบบหนาตาที่ไทยโดมสเตเดียมนะครับเพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้วัตถุประสงค์หลักเลยนะครับก็คือระดมทุนที่จะมอบให้กับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อนำไปจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆสำหรับนักกีฬาผู้พิการทางด้านสติปัญญาทั่วประเทศนะครับซึ่งในงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับทางฝั่งของเจ้าภาพนะฮะก็นำโดยดร.นฤทธิ์ชัยสูตรนะครับนายกสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้นะครับทางฝั่งของสโมสรเมืองทองของเราก็ประกอบไปด้วยคุณวิลักษ์โหลทองนะครับประธานสโมสร Muangthong United นะครับพี่เป้นะครับรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสร Muangthong United นะครับและก็โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับแล้วก็นักเตะกิเลนผยองของเรา2รายคือพี่โดนะครับทิสตองโดแล้วก็พี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองส่วนทางฝั่งของพีทีประจวบนะก็นำมาโดยพี่เตี้ยสะสมภพประเสริฐนะครับนักเตะก็เป็นพี่ฟาร์มสหรัฐกัญญาโรจน์และก็รัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับมาร่วมในงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งดร.นฤทธิ์ชัยสูตรได้กล่าวว่านอกจากจะมีฟุตบอลคู่พิเศษในครั้งนี้แล้วนั้นนะครับก็ยังมีศิลปินที่เป็น partner กับ Special Olympic เนี่ยจะมาร่วมโชว์มินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น BNK48 รวมไปถึงศิลปินจาก GMMTV นะครับ ซึ่งทางฝั่งโค้ชอ้นรังสรรค์นะครับก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวในครั้งนี้ว่านะฮะการที่จะเจอกับทีม PT ประจวบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการวัดความพร้อมของสโมสร Muangthong United นะฮะก่อนที่ไทยลีกจะเริ่มต้นสตาร์ทขึ้นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับการเปลี่ยนแปลงทีมของโค้ชอ้นที่ในปีนี้เน้นนักเตะดาวรุ่งนักเตะคลื่นลูกใหม่นะครับในการขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับสโมสรเมืองทองนะฮะโค้ชอ้นเองก็จะได้รู้นะครับว่าแท็กติกที่วางเอาไว้ในช่วง pre-season ที่ผ่านมา แล้วก็ตำแหน่งของนักเตะแต่ละคนนะครับที่ถูกจัดวางแท็กติกต่างๆเนี่ยเวลาเจอพีทีประจวบแล้วมันจะมีข้อผิดพลาดตรงจุดไหนนะครับโค้ชอ้นอยากมองตรงจุดนี้นะฮะว่าถ้ามีข้อผิดพลาดเนี่ยมันจะได้สามารถแก้ไขได้ทันก่อนที่ไทยลีกจะเริ่มต้นขึ้นและการเจอทีมคุณภาพอย่างพีทีประจวบเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่ดีนะครับในการพัฒนาทีมของสโมสร Muangthong United แต่ที่แน่นอนนะครับเป้าหมายของการลงสนามกับทีมพีทีประจวบในครั้งนี้นั้นก็ต้องการที่จะคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนคลับสโมสร Muangthong United ให้ได้นะฮะเพราะถือว่าเริ่มต้นดีนะมันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับส่วนทางด้านพีทีประจวบเองพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับก็ได้บอกว่าการเจอ Muangthong United เนี่ยไม่ว่าเมืองทองยุคไหนๆนะฮะก็ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเสมอนะครับโดยเฉพาะในเจนปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีดาวรุ่งในทีมค่อนข้างเยอะแต่โค้ชสะสมบอกว่าเวลาที่นักเตะดาวรุ่งอยู่ในมือของโค้ชอ้นรังสรรค์เนี่ยโค้ชอ้นเป็นคนหนึ่งที่สามารถเค้นศักยภาพของนักเตะดาวรุ่งออกมาได้เป็นอย่างดีและหลายต่อหลายคนก็ก้าวขึ้นไปสู่เวทีทีมชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเจอทีมเมืองทองในวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับก็จะได้เป็นการวัดระดับของทีมพีทีประจวบว่าหลังจากนี้จะต้องปรับกันแค่ไหนก่อนที่ไทยลีกจะเริ่มต้นขึ้นเช่นเดียวกับทีมเมืองทองนะฮะรวมไปถึงการได้ลองนักเตะต่างชาติต่างๆนะฮะว่าจะแมทช์กับนักเตะไทยหรือไม่นะครับซึ่งพี่เตี้ยเองยังไม่ได้บอกนะฮะว่าเป้าหมายเนี่ยต้องการจะชนะทีมเมืองทองให้ได้เลยหรือไม่นะฮะแต่ว่าพี่เตี้ยเองก็กล่าวเชิญชวนแฟนบอลพีทีประจวบนะครับว่าอย่าลืมมาให้กำลังใจกันที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันที่ 2 สิงหาคมนี้กันเยอะๆนะครับเนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับจะได้ระดมทุนไปมอบให้กับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยกันได้เยอะๆนั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้ก็จริงๆก็พร้อมนะครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะครับ ซึ่งผมเองกับพี่เตี้ยก็จริงๆ เราได้คุยกันมาล่วงหน้าเป็น 2 อาทิตย์แล้วว่าจะต้องเตรียมตัวสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ ผมคิดว่าทีมผมก็พร้อมที่จะเจอกับพี่เตี้ยวันที่ 2 นะครับ
ครับฝั่งประจวบเองก็มีความพร้อมนะครับ แล้วก็ อยากจะสร้างเกมนี้ให้เป็นบรรทัดฐานใหม่ด้วยในการที่จะมีเกมสนุกสนานนะครับ แล้วก็อยากเรียนเชิญแฟนบอลทั้งสองทีม แล้วก็รวมไปถึงผู้มีจิตเมตตาแล้วก็ชอบฟุตบอลด้วยนะครับ หรือว่าแฟนคลับก็ได้ศิลปินมาโชว์ด้วยนะครับ ก็มาชมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เพื่อจะหาเงินไปสนับสนุนสมาคมนะครับ ให้เอาไปใช้ในกิจกรรมต่างๆนะครับ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลง
ครับก็คุยกันแล้วครับจริงๆแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ official ที่ เราจะลองระบบกันแบบจริงจังนะครับ ก็จะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับ
ครับ
แบบว่า นอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้วคาดหวังอะไรบ้างกับเกมนี้ครับอยากเห็นอะไรในตัวศักยภาพของนักเตะบ้าง
ก็จริงๆเราก็คาดหวังนะครับคาดหวังในเรื่องไม่ว่าจะเป็นแท็กติกที่เราได้เตรียมตัวกันมา แล้วก็ถือว่าเป็นเกม Official Game เป็นเกมใหญ่ที่เราจะได้ลองวัดคุณภาพของผู้เล่นของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เราก็อยากเห็นจุดผิดพลาดด้วยเพราะว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่า เราอยากเห็นจุดผิดพลาดเพราะว่าเราจะได้ยังมีเวลาเหลือเพื่อจะได้กลับไปแก้ไขได้ก่อนที่ลีกจะเปิดนะครับก็อยากให้น้องๆลงไปเล่นให้สนุกแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองเราก็มีหน้าที่ที่จะดูข้างนอกแล้วก็มีเวลาปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับ
ทางพี่เบียร์ครับอยากเห็นอะไรบ้างครับในเกมนี้
ก็คงจะเอาเกมนี้เป็นบรรทัดฐานนะครับเพราะว่าการเจอกับเมืองทองไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงทีมของเมืองทองจะเยอะมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ เมืองทองก็ยังเป็นเมืองทองเพราะฉะนั้น ก็จะลองดูว่าถ้าเราเล่นกับเมืองทองแล้วผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราก็กลับ ไปทำการบ้านกันใหม่นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า เมืองทองคือ เป็นทีมหนึ่งที่มาตรฐานสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็หวังว่าเกมนี้น่าจะได้อะไรมากพอสมควรที่จะเอาไปปรับใช้ในฤดูกาลต่อ
รบกวนกล่าวเชิญชวนแฟนบอลมาร่วมกันชมเกมนี้เพื่อเป็นการกุศลขอด้วยค่ะ
มาพี่เตี้ยก่อนดีกว่า
ก็ฝากเรียนเชิญนะครับแฟนบอลครับธันเดอร์โดม ของเมืองทองเองก็ยินดีต้อนรับแล้วที่สำคัญคือนายกบอกแล้วว่า เป็นครั้งแรกเนาะที่ สนามเมืองทองเนี่ยมีรถไฟฟ้าถึงด้วยเดินทางสะดวกนะครับก็เรียนเชิญเลยครับว่าอยากให้เกมนี้เป็นเกมที่สนุกแล้วคนดูเยอะๆนะครับสร้างมิติใหม่ให้กับวงการฟุตบอลครับ
ครับ ก็สำหรับแฟนบอลนะครับที่ ชอบมาเชียร์นักฟุตบอลนะครับมาเชียร์ทีมแต่ว่าครั้งนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารามีคอนเสิร์ตมีทุกอย่างเลยนะครับก็ได้เข้ามามีกิจกรรมร่วมกันด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยกันด้วยนะครับก็เรียนเชิญแฟนบอลทุกท่านมาที่ธันเดอร์โดมนะครับวันที่2 สิงหาครับขอบคุณครับ
ซึ่งหลังจากฟังความรู้สึกของโค้ชอ้นรังสรรค์และโค้ชเตี้ยสะสมไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับเมืองทองของเราก็จะขอจับเอาทิสตองโดแล้วก็สารัตกัญญาโรจน์มาพูดถึงความพร้อม
ก็ เสียก็มันเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้นะครับก็ผมเองก็มีหน้าที่ที่จะ
ของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งนะฮะรู้ว่าช่วงนี้ pre-season
พยายามจะหาคนที่มาแทน
ซ้อมหนักกันอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะพีทีประจวบเองเนี่ย
ให้ได้ในสิ่งที่ขาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผู้บริหารก็กำลังหาให้ในตำแหน่งที่ขาดอยู่นะครับ
ก็ตรงดิ่งมาจากประจวบเลยนะฮะเพื่อมางานแถลงข่าว ในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับความพร้อมของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรไปฟังกันนะครับ
ที่เหลืออีกหนึ่งโควต้า ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า มันจะมาแล้ว มัน
ก็เราทำงานมา ก็เกือบ2 เดือนตอนนี้ก็แบบ เราก็ทำงานได้ดีกับ คนพี่โอนนะแล้วแบบได้เล่น friendly game หลายเกมอยู่แล้วแล้วก็เราประมาณก็ที่คนบอกเนาะประมาณก็85%ก็น่าจะถูกต้องในประมาณนี้เนี่ยน่าจะ80-85%ก็จะถึงเกมประจวบก็น่าจะถึง85-90ว่าไกลรู้กันอยู่แล้วก็แบบ พร้อมอยู่ครับ
ฟาร์มครับมั่นใจแค่ไหนความพร้อมของประจวบเป็นไงบ้างครับ
ก็ pre-season เราก็ทำงานกันได้ดีครับผมก็คิดว่าทีมเรามีความพร้อมครับผมแต่ก็กับเกมเมืองทองเป็นแมตช์การกุศลก็อยากเชิญชวนแฟนบอลมาดูเราสองทีมครับ เพื่อก็ ร่วมบอลการกุศลครั้งนี้ครับผม
โอเคครับพี่โดครับถามพี่โดหน่อยในเมืองทองชุดนี้ครับพี่โดขึ้นมาเป็น รุ่นพี่ของทีมแล้วพี่โดมีการกระตุ้นน้องๆในทีมยังไงบ้าง
ก็ผมพยายามช่วยน้องๆทุกคนในทีมนะเป็นตั้งแต่กลับมา2 ปีที่แล้วก็ผมก็พยายามช่วยเต็มที่เพราะว่าก็ผมอยู่กับสโมสรตั้งนานผมได้แชมป์อยู่แล้วกับสโมสรเมืองทองก็เขารู้สโมสร เป็นยังไง value อะไรก็แบบ เอาอะไรบ้างจากนักบอลก็ผมพยายาม ช่วยนักเด็กๆทุกคนให้แบบความมืออาชีพความแบบมุ่งมั่นความสปิริตของทีมก็ช่วยให้อันนี้กับเขา
การร่วมงานกับพี่อ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะผมเป็นครั้งแรกที่ทำกันกับพี่โอนเป็นคนนะเขาก็เป็นแบบเขาแบบมีไอเดียเยอะแยะเขาแบบทำงานได้ดีเรื่องแทคติกเรื่องแบบซ้อมก็สนุกเขาแบบ เป็นโค้ชที่แบบ ที่ทำงานดีจริงๆแล้วก็ฉลาดด้วยกับสนิทด้วยกับนักบอลกับต่างชาติกับคนไทยกับเด็กๆทุกคนเขาแบบได้ connect กับทุก gen นะเขาแบบ ดีเลย
พี่ฟาร์มครับปีที่แล้วกับประจวบจบอันดับที่7ในปีนี้มองยังไงบ้างครับพี่
ก็ เราก็มองเกมต่อเกมนะครับทำผลงานให้ดีครับแต่ละแมตช์ นะครับ
ครับอันนี้เป็น edition ที่ 4 นะที่ สโมสรเมืองทองพยายาม support Special Olympic เต็มที่ก็ แล้ว ก็ที่พี่บอกมัน แฟนบอลคิดถึงฟุตบอลแน่นอนแต่ว่าเราก็คิดถึงฟุตบอลเหมือนกันก็ให้แฟนบอลทุกคนมาในสนามเลยก็มาเชียร์เราเลยก็มา support Special Olympic Thailand ครับ
ก็ในทุกปีนะครับ เรากับทาง Muangthong United เนี่ยเรา จัดแข่งขันฟุตบอลการกุศล นะฮะปีนี้เป็นปีที่ 4 เพื่อ ระดมทุนให้กับ Special Olympic แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นกีฬาสำหรับผู้พิการทางสติปัญญานะครับนะฮะปีนี้เราได้คู่แข่งคือ พีที ประจวบ ซึ่งเป็นทีมที่สูสีกับทีมเมืองทองมากนะฮะเพราะฉะนั้นในการแข่งขันเราจะมีในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมนะฮะ เตะกัน 6:30 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่ 4 โมงเย็นไป เราจะมีมินิคอนเสิร์ตจาก GMMTV จาก BNK48 แล้วก็มีศิลปินนักแสดงนักเต้นมาจาก แคส ยานะฮะซึ่งมีประมาณ 80 คนนะฮะแล้วก็มีนักร้องพิเศษนะฮะคุณวิชัยปุญญยันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญ ท่านผู้มีจิตการกุศลได้เข้ามา ชมการแข่งขัน แล้วปีนี้การเดินทางง่ายมาก เพราะว่าสามารถเดินทางไปสนามโดยรถไฟฟ้าสีชมพูได้ครับ นะฮะก็นักนี่น้องวันนี้น้องพีพีเนี่ยเป็นหนึ่งในนักกีฬาพิเศษของเราเป็นนักว่ายน้ำนะฮะที่ได้รับการสนับสนุนจาก Special Olympic เนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างสามารถพัฒนาได้ถ้าได้รับการเล่นกีฬาได้รับการสนับสนุนนะครับนะฮะก็จะพบกับน้องพีพีที่สนามด้วยครับขอบคุณนะฮะ
ก็อย่างที่ดร.นฤทธิ์ชัยสูตรได้กล่าวไว้แหละครับว่าอยากให้แฟนคลับของทั้งสองสโมสรรวมไปถึง FC ของ BNK48 แล้วก็ศิลปิน GMMTV เนี่ยฮะมาเชียร์กันที่สนามวันที่ 2 สิงหาคมนี้กันเยอะๆนะครับ เพราะปีนี้เอง Special Olympic นั้นจะมีส่งนักกีฬาไปแข่งขันหลายรายการนะครับ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลด้วย ซึ่งปีนี้ทางดร.นฤทธิ์ชัยสุดก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งทีมฟุตบอลชายเข้าแข่งขัน Special Olympic Southeast Asia Football Tournament 2025 ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนั่นเองล่ะครับ คุณผู้ชมครับ บัตรเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับทีมพีทีประจวบเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับ บัตรเพียงแค่ 100 แล้วก็ 200 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้สามารถซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ และในวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับ จะมีเสื้อยืดที่ระลึกราคาพิเศษ 300 บาท มาจำหน่ายเพื่อสมทบทุนให้กับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ